มาพูดถึงคุณหยวกเน่ากันต่อนะครับ พี่น้อง FC นะ คุณหยวกเน่าก็เงียบกริบครับทีนี้ หุบปากเลย เห็นไหมครับ แม่นางเอกออกมาตอกกลับพี่น้อง
ไปลงกับไผบัดนี้
ไปลงกับบักไหลทีนี้ พี่น้อง FC ไปลงกับบักไหลเดี๋ยว นี่นะ
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวกูเล่นแม่มึง เดี๋ยวกูเล่นแม่มึงนะ เออ เดี๋ยวกูเล่นแม่มึงนะ เดี๋ยวกูแฉแม่มึงเอง
บอกแล้วอย่ามายุ่งกับกู
กูบอกแล้วอย่ามายุ่งกับกูนะ นะ โอ้ย จะส่งให้แม่นอกไส้ดีหรือเปล่าเนาะ แม่แงะ แม่หงอกใส่ฝรั่งจะเอาไหมเนี่ย เอาไหม เอาไหม เอาลูก เอา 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 ไม่ให้ดีกว่าเลยบัดนี้ครับพี่น้อง FC โอ้ยตายแล้ว
ตีน
นะ โอ้ยเรียกแม่ โอ้ยตายแล้วแม่ โอ้ย ยายโสครน่ะบ่แม่นแม่เนาะ โอ้ยตายแล้วเนาะ
เอาเขาตัดแล้ว
ฮะ โอ้ ออกจากรูอีเศษฝรั่ง โอ้ยตายแล้ว
ครอบครัวนรก เขาตัดอันนี้กันแล้ว
โอ้ ครอบครัวนรก ครอบครัวชิบหาย เออ ครอบครัวขยะแขยง โอ้ยตายแล้วนะครับ พี่น้องก็ดูเอาเองครับ ผมเห็นแล้วสะอิดสะเอียนกับคำพูดของมันนะครับ พี่น้อง สะอิดสะเอียนกับคำพูดของมันนะครับ เอาคนอื่นเป็นแม่ ให้คนมาด่าแม่ตัวเอง เออ นะ แม่ที่อยู่ต่างประเทศนี่มาด่าแม่แท้ๆ ของตัวเองครับพี่น้อง
ตบมือใส่ซะ
ตบมือใส่ด้วยนี้ ด่าก็ไปคอมเมนต์ไปกอดเอา พี่น้องหมายความว่ายังไงครับ โอ้ย มันสิย้านหยังบาป มันบ่ย้านบาปกรรมบาปเวร บ่ย้านเลยครับ เรื่องกรรมเรื่องเวร บ่ได้ย้านจักเม็ดเลย ตบหีใส่พร้อม ตบหีใส่เป๊ะเป๊ะเป๊ะ บ่ย้านจักเม็ดเลย
โตบาป มันสิถาม
เป็นจั่งใดโตบาปนี่
บาปมันเป็นโตจั่งใด
โตบาปมันเป็นจั่งใด บ่จักมันขี่ช้างสูบยามาอยู่บ่ เพิ่นว่า บ่ได้ย้านจักเม็ดเลย มันเป็นโตจั่งใด เพิ่นว่า พี่น้อง FC มันว่าจั่งซั้นใดนะครับนะ เออ มันว่าจั่งซั้นใดบัดนี้ ไปลงบักไหลอีกบัดนี้ เออ นะ โดนแม่พระเอก แม่นางเอก สวนคืนทีนี้ จักบาปบ่บาปแล้วครับ ขี้กากก็บ่มีหม่องขึ้นเลยล่ะครับ พี่น้อง FC จักบาปบ่บาปแหละครับบัดนี้ เจอแม่นางเอกบัดนี้สวนทันควันครับ ตอกหน้าหงายครับทีนี้ ลงบักไหลต่อทีนี้ โอ้ย ตายแล้วครับ
บักไหลกับแม่บักไหล
บักไหลกับแม่บักไหลทีนี้นะ โอ้
สิแส สิแสก็แสโลด มาเฮ็ดเว้าลีลา
โอ้ย ตายแล้ว บักไหลกับแม่บักไหล บัดนี้แม่นอกไส้บักไหล เอาแล้วอีกแล้วครับพี่น้องเอฟซี
สิแสก็แสโลด มาเฮ็ด
สิแสก็แสโลด อย่าลีลาล่ะอีหล่าเอ้ย สิเปิดก็เปิดเถอะแม่ นะ
มึงอย่ายุ่งกับกูนะ กูมี
นะ ไอ้ไหล มึงอย่ายุ่งกับกูนะ
ครบถ้วน
กูมีแชทนะว่าแม่มึงพูดถึงใครถึงใครบ้างน่ะนะ เออ นะ
เขาสิมาสนใจ
พูดใส่ดอกกุหลาบด้วยนะ ก็อะไรนะ ช่องอะไรที่ได้ลูกแฝดด้วยนะ เออ แล้วก็ช่องของใครด้วยน่ะนะ เดี๋ยวกูแฉนะ มึงอย่าเล่นกับกู
มึงอย่าเยอะกับ
เออ มึงอย่าเยอะนะ ทั้งแม่นอกไส้ ลูกนอกไส้นี่มึงโดนแน่นะไหลนะ นะ เดี๋ยวกูจัดการมึงเองนะ นะ เขาไม่กลัวหรอก เขาออกมาแฉสิ ถ้าแน่จริง อย่าดีแต่ปาก อย่าดีแต่ขู่ เห่าอยู่นั่นแหละ อะไรเวรกรรมคนไม่รักพ่อแม่ ใครคบก็แย่ค่ะ อ้าว ก็มีคนคบมันอยู่นั่นดิ แต่คนประเภทเดียวกันนะเนาะ พวก
คนบ่มัก บ่ฮักพ่อ บ่ฮักแม่นำกันเนาะ ก็ยังคบกันได้
มันก็มีคนประเภทเดียวกันเนาะ มันก็บ่กี่คนดอก
มันไปอันเมืองนอกตั้ง 20
เออ มันบ่ได้คิดได้ว่าแม่มันอุ้มท้องมา 9 เดือน 8 เดือน 9 เดือน บ่ได้ว่าเลยนะ ก็อย่าเจ้าเหล เพิ่นบอกให้เซิงออกมาบัดนี้ มันว่า
ซุมเจ้ามีข่อยออกมา เออ อยากใช้แรงงานแม่นบ่
เจ้าพอเดียวเซิงมา เขาบ่ได้จะเกิดมาจักเม็ดเด้ เออ ไผบอกให้เซิงออกมา <laughs> เพิ่นว่าได้บัดนี้ เจ้าให้ข่อยออกมานี่จะเป็นทาสรับใช้แม่นบ่ บ่อยู่นำแล้ว บัดนี้ได้แม่ใหม่แล้ว แม่ก็อยู่พุ้นต่างประเทศพุ้นบัดนี้ ว่าจังซี่ได้บัดนี้ ฮะ คุณธนภูมิปะทะหลายจุดแล้วครับ บอก โอ้ย ตายแล้ว
เอาเลย
เอาโลดครับพี่น้องเอฟซี
มันบ่นี่ดอก
มันบ่จบ
มันไม่มีสัจจะ
มันไม่มีสัจจะครับพี่น้องเอฟซี ให้ชาวโลกเขาประณามเลย เอ้า พี่ใหญ่สหรัฐจะว่ายังไง เอ้า จะว่ายังไงทีนี้ เอ้า ในเมื่อคุยกันก็คุยแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ก็คุยอีก มันยังไม่จบอีก มันต้องเด็ดหัวฮุนเซนประกาศสงครามเลยครับพี่น้อง ประกาศสงครามเลย ประกาศกฎอัยการศึกเลย เอามันราบคาบเลยครับ อย่ามันหือ นะ
ประกาศเป็นบักฮุนเซนเป็นอาชญากรสงคราม
พี่นิรนาม สวัสดีครับ
มันทำไม่
ประกาศเลย
ตามกฎตามอะไรอ่ะ
ประกาศเลยนะครับนะ เด็ดหัวให้ฮุนเซนเลย ตามล่าตัวมันเลย ใครเด็ดหัวให้ฮุนเซนได้ ให้รางวัลอย่างงามเลย แต่งเมียให้ด้วยแบบนี้ไง
มันน่าจะรออาวุธนั่นแหละ
ใช่ มันรออาวุธอยู่
ก็หยั่งเชิงเราอะ
ว่าเรายังไงยังไงใช่ไหมล่ะ โอ้ย เพิ่นก็เป็นพระเอกไง
บ่ต้องคุยแล้ว จักสิคุยอีหยังอีก
ตรงไหนปะทะ สื่อใหญ่ไม่มีเลย บอกว่าครับ บ่ลงแล้วครับ สื่อใหญ่มันสื่อน้อยเด้ คนในพื้นที่น่ะ เขาจะลงแถวเฟซแถวอะไรใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องลงหรอก
เออ ที่เขามีการปะทะกันนั่นน่ะ
ถ่ายเอาแต่เขามาเฮ็ดใส่เฮานั่นน่ะ
นะครับ พี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้นไง อันนี้ผมก็เพิ่งได้ยินนะ เขาที่อยู่ในพื้นที่เขาอาจจะรู้หรือข่าวอะไร
มีข่าวอยู่ มีข่าวสดของอันนี้ก็กำลังถ่ายทอดสดอยู่
มีข่าวสดข่าวอะไรด้วยนะ เขารายงานด้วยตอนนี้ น่าจะสามจุดใช่ไหม โอ้ย ตายแล้ว อีฮุนหยวกนาว อีเมียฮุนเซน มึงต้องไปคุมบ่อนมึงนี่นะ
บ่อนก็ทำลายแม่งมาโลดนะ
บ่อนทำลายเลยนะครับ ทิ้งลงเลย
โยนไข่ลงมาเลย
นะ เราก็บอกว่าเราทำลายบ่อนแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ตรงที่ไหนที่มันทำเงินให้มันน่ะ ทำลาย
ทำลายเลย ทำลายขั้วหัวใจมันเลย ใช่ไหมล่ะ เออ นะ เราก็บอกว่าเราทำลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ใช่ไหมล่ะ เราก็มีทางออก โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC กูเป็นผู้นำมึงนี่นะครับ
มุ่นหมด
กูจะเอาแม่หมดเลย
มึงใส่แต่อารมณ์แบบนี้ คันมึงใส่แต่อารมณ์แบบนี้ มุ่นหมดประเทศน่ะนะ
นะ กูเอาแม่มันละกูนะ ตายเป็นตาย
เอาอย่างเดียวมึงน่ะนะ
ถิ่มแม่มันมื้อละ 80 ลบพุ้นนะครับ F-16 นะ เอามันกราบตีนมับพุ้นนะ
หมดบ้าพลังมึงน่ะ บ่มีการอยากเจรจา
บ่ต้องเจ